สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้เจ้จะพาทำแกงเปรอะหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่ผักรวมค่ะ แปลงนี้คือใบแมงลักหรือผักอีตูค่ะ แปลงถัดมาคือผักขยงค่ะ ผักขยงผักกะแยงค่ะ ตอนนี้กำลังมีดอกสวยสวยแซ่บแซ่บหอมหอมเจ้ยมักค่ะ บางคนเพิ่นกับบ่มักดอกเพิ่นว่ามันขิว <laughs> แต่ส่วนตัวเจ้ยมักผักกะแยงจ้า อันนี้คือส้นบวบค่ะบวบกันนะคะ จะเก็บเอาทั้งยอดของเขาค่ะ ยอดและลูกนะคะ ผุ่นเลื่อยลงมาเลื่อยไปใส่ต้นมะแข้งทั้งขางค่ะเฮ็ดซ่อนให้เขาเลื่อยเป็นซุ่มโค้งๆนะคะ นี่แหละกำลังงามได้เก็บกินครั้งแรกเลยค่ะ ปลื้มปลื้มภูมิใจภูมิใจมันเป็นความรู้สึกดีๆ ที่เราได้เก็บผักผลไม้ที่เราปลูกเองกินเองค่ะ อันนี้ก็อยู่สูงโพดได้แย่งเอาพี่น้อง <laughs> บวบหอมอร่อยอร่อยค่ะ ในส่วนของหมักไฟเก็บกินมื้อละหน่วยค่ะย่านมันเบิดค่ะย่านมันเบิด เก็บไว้เบิงเก็บไว้เบิงบางอย่างมันก็เป็นความสุขทางใจเนาะเอาผักไปล้างบัดที่นี่เก็บผักแล้วก็เอาไปล้างในครัวเขียวเหนียวซับของเฮาคือเก่าล่ะค่ะ ครัวเขียวเหนียวซับค่ะ เก็บผักมาแล้วก็ต้องล้างค่ะ ล้างแล้วแล้วก็มาเตรียมเครื่องค่ะ อันนี้หน่อไม้ที่เราต้มแล้วนะคะ หน่อไม้ที่ต้มแล้วใส่น้ำยะนางใส่หมึกแห้งลงไป พริกหอมแดงตะไคร้น้ำอันขาวๆคือข้าวสารข้าวเหนียวนำไปตำค่ะ คนอีสานเอิ่นข้าวเบือค่ะ ใส่เพื่อความข้นของน้ำแกงน้ำแกงอ่อมนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำปลาร้าผงชูรสรสดีค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ อันนี้คือไข่มดแดงค่ะ เจ้ยแช่แข็งไว้นะคะไข่มดแดงแช่แข็งไว้ค่ะ ก็ใส่ลงไปทั้งแข็งๆแบบนั้นเลยค่ะ ใส่เห็ดฟางใส่บักอือลงไปค่ะ บักอือหรือฟักทอง รอให้ทุกอย่างสุกดีแล้วเราค่อยจะมาเติมบวบที่เราเก็บสดๆจากสวนนะคะกับมีการปัดโซ่นิดหน่อยนะเนาะพี่น้องปัดโซ่นิดนึงค่ะ ให้เห็นความสดความซิงความอร่อยความหอม ภูมิใจภูมิใจพี่น้องมันเป็นความภูมิใจเล็กๆน้อยๆค่ะ รอให้บวบสุกแล้วเราค่อยจะมาเติมผักที่เราเก็บตอนต้นคลิปนะคะ ระหว่างนี้ก็ช้อนฟองออกด้วยค่ะ เพื่อความน่ากินของน้ำแกงเปรอะน้ำแกงของเราใส่ลูกโดดลงไปค่ะผักขาน่ะรักมากจากสวนยอดสวน <laughs> ผักขาชะอมค่ะ ใบแมงลัก ผักขยงค่ะ เลือกใส่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ เราไม่ชอบอะไรก็ไม่ต้องใส่นะคะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ เคล็ดลับคือทำให้แกงเปรอะสีสวย เติมน้ำย่านางตอนท้ายแล้วก็ปิดไฟเลยนะคะ น้ำของเขาจะได้เป็นสีเขียวจ้ะค่ะ เพราะว่าเวลาเขาต้มไปโดนๆน้ำเขาสีดำแม่นบ่เขาเอาน้ำย่านางมาเติมตอนท้ายมันก็จะเป็นสีเขียวสดใสน่ากินค่ะ ตักเสิร์ฟแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟเลย หอมหวนหวน
สดน้ำโกโก้มีแห้งยาวอยู่จ้าพี่น้องพวด แกงหน่อไม้ใส่เห็ดใส่ปลาหมึกแห้งค่ะ ช่วงนี้หน่อไม้อึดบ่เน้นหน่อไม้ <laughs> บวบหอม สดๆจากสวนทราบ เลิศ แกงใส่หน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึกนี่ ยอสอบ่เคยกินเนาะ มักนำเจ้ยเสยแล้ว เอาอันนี้ อัน เขาเอิ้นอีหยังมันนี่ เอาออก เครื่องในปลาหมึกบ่ <laughs> โอ้ แซ่บ บักอึจากร้านเอื้อยกุ้งจ้า ไปซื้อนำเพิ่น เพิ่นบ่เอาเงินนำ เวลาเพิ่นเอามาไว้โดนแล้วเนาะ เห็ดเฟือง ซื้อจากอันอาลาวทอง มื้อวานซุป มื้อนี้แกง อาลาวทองเพิ่นว่า เห็ดเฟืองอาเฮ็ดจั่งใดก็แซ่บ เพิ่นว่า เออ แม่นความอาอยู่จ้า <laughs> ซดน้ำโกกๆ มีแฮงยังอยู่ อันไข่มดแดงนี่ใส่ไวโพด เป็นทรงเหี่ยวๆ แต่ก็แซ่บคือเก่า ยอดบักบวบก็มีเด้ ยอดบักบวบ ผักขา ผักอีตู่ค่ะ ผักขานี่จากสวนยอสอค่ะ สวนเจ้าของบ่ทันงาม แซ่บ ลูกโดดนี่ เพิ่มสีสันสวยงาม เข้ากัน เคยกินไหมคะ แกงหน่อไม้ แกงเปรอะหน่อไม้ใส่ปลาหมึกแห้ง มันนัว มันแซ่บ สูตรนี้ได้มาจากพี่น้องทางอุดรธานีค่ะ เพิ่นแนะนำมา ลองเบิ่งก็เลยว่า อ๋อ อร่อย ไป หน่อไม้ สับมาจากนาจ้ะ เซาไปอัดคลิปแล้ว คลิปหน่อไม้ ไปอัดยามใด ถืกลัก เป็นตาซังคัก ซุมมักลักนี่ก็ได้ สิจ่มได้บ้าง <laughs> บ่จ่มดอก ครับ บวบวบ บวบ กินคำใดก็แซ่บพี่น้อง บู๊ย คำนี้มีทั้งผักขา ผักอีตู่ ผักกะแยง หน่อไม้ ซุมปูซุมปูนร่วมกัน ตบท้ายนะคะ <laughs>